เวทนาเกิดเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเป็นไฉน จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ละถึง มโนสัมผัสสชาเวทนา นี้เรียกว่า เวทนาเกิดเพราะผัสสะเป็นปัจจัย ตัณหาเกิดเพราะเวทนาเป็นปัจจัยเป็นไฉน รูปตัณหา สัททตัณหา ละถึง dhamma ตัณหา นี้เรียกว่า ตัณหาเกิดเพราะเวทนาเป็นปัจจัย อุปาทานเกิดเพราะตัณหาเป็นปัจจัยเป็นไฉน กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน นี้เรียกว่า อุปาทานเกิดเพราะตัณหาเป็นปัจจัย ภพเกิดเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยเป็นไฉน ภพสองคือ กรรมภพหนึ่ง อุปัติภพหนึ่ง ในภพสองนั้น กรรมภพเป็นไฉน ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อาเนญชาภิสังขาร นี้เรียกว่ากรรมภพ กรรมที่เป็นเหตุให้ไปสู่ภพแม้ทั้งหมดก็เรียกว่ากรรมภพ อุปัติภพเป็นไฉน กามภพ รูปภพ อรูปภพ สัญญาภพ อสัญญาภพ เนวสัญญานาสัญญาภพ เอกโวกาลภพ จตุโวกาลภพ ปัญจโวกาลภพ นี้เรียกว่า อุปัติภพ